Hello Hello ทุกคน วันนี้ป๋าสัญญาว่าจะ Reaction เอ วี เอ็ม ให้นะครับ ก็มาทำตามสัญญาเลย ซึ่งตอนนี้มีชื่อว่าอะไรเนี่ย Hardcore Manhunt ซึ่งเป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ Hardcore Manhunt เนี่ยคืออะไร Hardcore ป๋ารู้จักคือถ้าตุยแล้วก็คือจะตุยเลยใช่ไหมในโหมด Hardcore แต่ Manhunt เนี่ยป๋าไม่เคยเล่นนะ แต่ถ้าเกิดว่าแปลตามตัวเนี่ยก็คือการล่าใช่ไหมล่าการล่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเอาเพื่อทำความเข้าใจงั้นเราไปดูพร้อมกันเลย ไปดู นี่มันแมป Minecraft อุ้ย อู้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ โอ้โหมันเป็นแค่ฝันน่ะ มันเป็นแค่ฝันนะพี่ส้ม ทุกอย่างยังดูเรียบร้อย พี่เหลืองได้คาถาเทพมา อ้าวหวัดดี หวัดดีม่วงเป็นไงบ้าง สบายดีไหม อืม ทุกอย่างดูราบรื่นดีนี่ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เอาละ เออ พอมีคาถานี้ทุกอย่างในเกมนี้ก็กลายเป็นเรื่องง่าย ดูดิ คาถานี้มัน โอ พี จริงๆ จะไปบุกไหนก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้ามีคาถา ดูดิ โอ้ จงเจริญ สีเหลืองจงเจริญ เฮ้ย หิว หิวอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจัดการให้ <laughs> อยากได้เพชร นายจะไปขุดทำไมในเมื่อเสกได้อะฮะ เกมนี้พี่เหลืองเป็นคนควบคุม <laughs> ดูนี่ เอาจะเอาอะไร ขอแค่บอกมา ม่วง นายทำอะไร จะทำให้นะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก เอ๊ะพี่เหลืองฉันว่ามันแปลกๆนะ แปลกอย่างนั้นเหรอ โอเค งั้นย้ายมานี่เลย อ่า เป็นไง อืม ไม่ดี ไม่ดี ตรงไบโอมนี้เป็นยังไง อืม เออ อืม อ่า อืม อ่า อืม อ่า เอา เฮ้ย อืม ตรงนี้ดูดีเลยนะ โอ้ ดูดี ดูดี เอาละ อืม ต่อจากนี้พวกนายก็ไม่ต้องทำอะไรเองหรอกนะ ฉันจะให้พวกหุ่นยนต์พวกนี้ทำให้นะ พวกหุ่นไม้ โอเค ชีวิตมันง่ายแสนสบาย มันง่ายเกินไปแล้ว ณ เช้าวันต่อมา พี่ม่วงเริ่มมีความคิดแปลกๆว่า เอ๊ะ เกม Minecraft เนี่ย เสน่ห์มันคือการออกไป หาของต่างๆมาคราฟไม่ใช่เหรอ เสน่ห์ของมันไม่ใช่การเสกไอ้หุ่นยนต์พวกนี้มาทำให้เรานี่นา โอ้ นอกจากมันจะช่วยงานแล้วมันยังสามารถเอามาซ้อมรบได้ด้วย เพิ่ม skill การต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนดูเหมือนว่าคนอื่นๆก็ยัง ยังโอเคกับการที่มีคาถาพิเศษของได้นี่อยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าพี่ม่วงเริ่มเริ่มอ้าวโอ้อ้าวโอ้โอ้ นี่นาย มันไม่ใช่แบบนี้นายจะมารุมตืบให้อ้วตุยไม่ได้นะ เอ๊ะมีบางอย่าง บางอย่างแปลกๆกับ อุ้ยอู้ เอ๊ะมันมีบางอย่างแปลกๆนะ มันเกี่ยวกับการที่เราใช้พลังของคาถามากเกินไปหรือเปล่านะเพื่อน เฮ้ยโอ้ยอะไรมันคืออะไรช่วยด้วยอุ้ย มันเกิดการกริชเกิดขึ้นนะการ error อู้ เหมือนว่าอะไรไปโดนสิ่งนั้นมันจะกระเด็นกลับออกมาหมดเลยนะเฮ้ยใช้คาถาใช้คาถาสิเพื่อนแก้ไขมันแก้ไขบั๊ก เฮ้ยบ้าน่ะทำไมฉันแก้ไขไม่ได้ บ้าน่ะไม่มีอะไรที่คาถานี้ทำไม่ได้ดีนะอัดพลังเข้าไป อุ้ย อุ้ยอ้าวเป็นเรื่องแล้วไงเล่าโอ้โอ้อ้าวอู้อู้อ้า เออโอ้ยอะไรด่ะเออพี่ส้มพี่ส้มบอกโอ้ยโดนด้วยโอ้ย difficulty โอ้ไปปรับโหมดเป็น hardcore เฉย คราวนี้ถ้าตุยแล้วคือตุยเลยนะ เอาไงดี อุ้ย อุ้ยอ้าวแล้วทำไมพี่เขียวต้องเป็นคนโดนอุ้ยอู้พอแล้วเดี๋ยวตุยพอ พอก่อนแดง เฮ้ยถ้าจะลองลองกับไอ้นี่ไม่ดีกว่าเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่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  อ่าถ้าเกิดพวกมันตุย แล้วเกิดใหม่ได้มันจะไปเกิดบนเตียงแต่ถ้าเกิดว่าเกิดใหม่ไม่ได้เนี่ย ก็จะไม่สปอนบนเตียงนะ ก็จะหายไปเลย เอ้าโหมันไม่เกิดบนเตียงตุยแล้วตุยเลย มาแล้วนี่มันโลกถ้าเราตุยจะตายจริง ไม่ได้นะนี่มันโหมด hardcore โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยด้วยฉันไม่ได้เกิดมาฉันเกิดมาอยู่ได้แค่วันเดียวก็ต้องเข้ามาอยู่ในโลกแห่งความ hardcore เพราะฉะนั้นนะ เราต้องแย่งชิงคาถามาให้ได้ แย่งชิงคาถามาแล้วปรับเป็นโหมดเดิมเอาแล้วไง เอาแล้วไงโอ้ my god มันใส่ชุดมาเต็มที่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พวกนายกล้าหือ หือกับฉันที่มีคาถาอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ พวกดูสิ คาถามัน ไม่มีแล้ว ในเมื่อคาถาไม่มีพวกมันก็ไม่น่ากลัวต่อไปพวกเราลุยโอ้ยไม่ เฮ้ยเอาแล้วไง หนีตายหนีตายโอ้โหสุดล่าฟ้าเขียว โอ้ยหนีไปถึงไหนวะเนี่ย มีม้าไหมเออขึ้นม้า โอ้โหมันมีทุกอย่างรวมไปถึงอานม้า เงียบๆพวก เอ๊ะฉันเหมือนได้กลิ่นความกลัวโอ้ซอมบี้ก็มาสลามก็เป็นภัยทุกอย่างในนี้เป็นภัยไปหมดเพราะว่าถ้าตุยแล้วตุยเลย แล้วทำไมพวกพี่ถึงไม่ออกจากเกมล่ะ <laughs> เฮ้ยหนีเร็วโอ้โอ้โหไม่มีอะไรโอเคนี่ยังพอมีโอ้ยังพอมียังพอถูไถ เฮ้ยโอ้โห โอ้เรียบร้อย หกต่อหก หกต่อหก โอเคแต่ดูเหมือนอุปกรณ์มันจะดีกว่าเยอะเลยว่ะเพื่อนตอนนี้นายต้องใช้ skill ทั้งหมดที่นายมีในการจัดการโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนมีใครโดน damage โอ้โห มันก็เก่งจริงๆโอ้ยโอ้ยพี่แดงพี่แดง โอ้ยโอ้ยไหวปะเนี่ยไหวไหมไม่น่าไหวครับไปก่อนละโอ้ โหเกือบไม่รอด ตอนแรกนึกว่าจะสูสีไปไปมามาแพ้ว่ะ อุปกรณ์สู้ไม่ได้จริงเอ้าเดี๋ยวตายหรอกโอ้ยล่วงมางี้ใครมีไก่ใครมีไก่บ้างหรือใครมีน้ำหรือใครมีสไลม์โอ้โอ้โหพลุยังพอช่วยได้จะหมดแล้ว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 โอ้บินบิน บินโอ้โห my god เอาไงล่ะทีนี้ น้ำโอเคโอเคอาวุธ <coughs> โอ้ยโอ้เอาเอาได้อยู่ไหวอยู่โอเคโอเคทีมเวิร์กนี้ โอ้มันคือความเฟี้ยวของทีมนี้จริงๆโอ้ทีมเวิร์กเหมือนรู้กันว่าต้องทำยังไงต่อไป โอเคโอเคอ่าอ่าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องทำยังไงทำบันไดขึ้นไปเลย เอาละ เอ้าอย่าลืมเอา โอ้ โอ้เอาแค่ดูยังลุ้นเหนื่อยแค่ดูยังเหนื่อยตาม โอ้ย Animation vs Minecraft นี่ป่าชอบตลอดเลยโอ้ย โอ้ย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 โหเหลือใจสองอันโอ้ยโผล่ขึ้นมาไหนไม่โผล่โผล่ขึ้นมาทางเดิมก็เรียบร้อยสิโอเคโอ้ยแต่ตอนไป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 โอ้ย โอ้ยปีนปีนขึ้นไปโอ้โหเฉียดตูดไปนิดเดียวเกือบโดนตูดแล้วโอ้ยโอ้ยโอเค อยู่ข้างบนนี้เราจะปลอดภัย เราจะปลอดภัยมันปีนขึ้นมาไม่ได้ โอ้โหทั้งหิวโอ้ใครจะกินกินไปคนเดียวเถอะโอ้ ไม่ไหวต้องกิน <laughs> อ้าวโอ้เวรกรรมเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้ เอาไปทิ้งแทนที่จะ แทนที่จะช่วยให้หิวดีขึ้น โอ้ไอ้นี่มันก็ <laughs> เฮ้ยมันสร้างมันจะสร้างฐานขึ้นมาตีเราแล้วโอ้โห ทำไงดีอย่างนี้ก็เหมือนรอความตุยนะเพื่อน นายต้องคิดอะไรสักอย่างคิดสิมาร์ค คิดสิมาร์คโอ้โหกลางคืนไล่นกเหยี่ยวดีกว่ามาอีก เออมาร์คคิด มาร์คคิด มาร์คต้องคิดดูนั่นเพื่อน มันโอ้โหชีวิตมันสุขสบายมันคาบของมากินแล้วมันก็จะปีนขึ้นมาจัดการเราแล้วเพื่อนโอ้ยไม่ได้คิดคิดคิด คิด มาร์คคิดมาร์คคิดเดี๋ยวนี้โอ้เพื่อนมานี่เออพี่แดงอ๋อมากินแน่จริงก็ลองมากินฉันคืออาหารบุฟเฟ่แสนอร่อยโอเคจับคนละตัวโอ้มาร์คคิดได้แล้ว มาร์คสามารถคิดได้แล้วโอ้ไปแล้ว อ้าวเฮ้ยพวกมันหายไปไหน ใครรู้โอ้นู่นไงมันอยู่บนนก มันอยู่บนนกเหยี่ยวอีแรง เฮ้ยมันตามเรามาตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีอาวุธบ้าเหรอมันมีอาวุธแซ่เฮ้ย โอ้ยพี่เขียวโอ้โอเคช่วยได้โอ้ บ้าแล้วบ้าแล้วโอ้ยโอ้ยติดมาด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดมาด้วยกัน ไอ้นกนี่มันเด้อไอ้นกนี่มันเด้อโอ้ยอ้าโอ้ตกลงไปก็ตุยนะเพื่อนทำยังไงดี ยังดีว่าตกบนหิมะว่ะเพื่อน ถือว่าโชคยังเข้าข้างแต่หนาวเหลือเกินน่ะ หนาวเหลือเกินหิวด้วยโอ้โห biome นี่มันเป็น biome ที่ใครเกิดมาใน biome นี้ถือว่าเตรียมตัวตุยได้อ้าวกลับมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น คิงส้มนี่ใช่คิงส้มไหม น่าจะใช่นะ เอ โลก Minecraft นี่มันดูเปลี่ยนไป
Hey guys, it's Alan. Did you guys like that episode? Sure hope you did, because we're already working on the next one. Quick question. Who can tell me the answer to this math problem? You have five seconds.
อ่า
Five,
สิบห้าหารสองเท่ากับ
four,
เจ็ด จุดห้าโอ้ย
three, two, one. Okay, next question. Which switches need to be closed to light the light bulb? Five,
close to light
four, three, two, one. And finally, what is the answer to this question?
เดี๋ยว
So I won't tell you the correct answers, but I will say that the answers are a hint to a future episode.
เดี๋ยว
If you need some help answering, no problem, because this video is sponsored by Brilliant. Brilliant helps you become a better thinker and problem solver using thousands of visual interactive lessons in math, science, programming, data analysis, and A I.
Brilliant นะครับ Brilliant Brilliant ใครอยากฉลาด ขึ้นไป Brilliant
Each lesson gives you a hands-on problem-solving experience, which is proven to be six times more effective than watching lecture videos. Learning a little every day is... That's upside down.
Oh, sorry.
Learning a little every day is one of the most important things you can do for your mental growth.
อ่า
Brilliant keeps you on track so you can get smarter one day at a time.
อ่า
To learn for free on Brilliant, go to brilliant dot org slash Alan Becker, scan the Q R code,
อ่านี่ นี่เดี๋ยวหลบหลบ ทางให้อ่าอ่า
or click the link in the description.
อ่า
You'll also get twenty percent off an annual premium subscription, which gives you unlimited daily access to everything. Thanks for watching, and I'll see you in the next video.
เฮ้ยทุกคน เอ วี เอ็ม กลับมามันสุดยอดอีกแล้วอ่ะ หลังจากที่เงียบๆเหงาๆไปนานนะป๋าไม่ได้ลุ้นตัวโกงอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่าซีรีส์ตอนนี้จะไปต่ออีกยาวนะครับ ตอนหลังมีอะไรให้มาทายด้วยเป็นคำใบ้เกี่ยวกับตอนต่อไปนะ ใครมีเบาะแสอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับปู๊